แบบนี้เลยี
ไม่ม ต้องพี่จูเลคนเดียวเวอร์วังแบบเนี้ย
<laughs>
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC แฟนเพจผู้จัดการจูเรนะคะ วันนี้จูเรมีเซอร์ไพรส์นะคะ ส่งมอบรถนะคะ ของคุณลูกค้านะคะ วันนี้จูเรเตรียมรถให้คุณลูกค้าก่อนเพราะลูกค้า มารับรถวันพรุ่งนี้เลิก9โมง9นาทีนะคะ รถรุ่นนี้เลยค่ะ GR Sport สีแดงนะคะ Fortuner สวยมากๆตัวท็อปสุดเลยนะคะ บอกเลยว่าลูกค้าจูเลสวยมาก และที่สำคัญนะคะ ลูกค้าที่มารับรถกับจูเลนะคะ แน่นอนค่ะ ลูกค้าต้องตะลึงตึงตะลึงตึงโป๊ะตะลึงตึงตะลึงตึงโป๊ะนะคะ คือแบบว่าลูกค้าต้อง happy กับความเซอร์ไพรส์อลังการเวอร์วังของจูเลนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ของเรานะคะก็เตรียมนะคะหุยลูกโป่งเป็นไงดิลูกค้าจูเลน้องโบน้องโบค่ะ น้องโบคนสวย มารับรถเก่งมากๆเลยนะคะ น้องคนนี้นะคะ คือแบบเป็นเด็กที่อายุน้อย ขับรถคันละเป็นล้านล้านแปดเลยจูเลแบบรู้สึกแบบ ภูมิใจกับลูกค้าด้วยนะคะ ที่มีวันนี้อะไรอย่างนี้จูเลก็เลยอยากให้ลูกค้าเห็นรถแล้วแบบรู้สึกว้าวนะคะนี่ รถสวยมากเลยอ่ะอยากได้เลยอ่ะเซลล์ก็ยังอยากขับเอง <laughs> นี่เดี๋ยวดูรอบๆเลยนะคะ ทุกคนนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ มารับรถตอน9โมงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าลูกค้าจะมีความตื่นเต้นไหมแล้วลูกค้าจะแบบประทับใจไหมอยากรู้ว่าลูกค้าจะร้องไห้หรือเปล่า หรือว่าลูกค้าจะไม่ร้องอะไรอย่างนี้โอเค เดี๋ยวฝากติดตามวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ9โมงค่ะ สวัสดีค่ะ FC แฟนเพจผู้จัดการจูเลแล้วก็ทีมขายผู้จัดการจูเลนะคะ วันนี้เรามีส่งมอบรถรุ่น Fortuner Regender ตัว GR Sport นะคะ สีแดงแรงฤทธิ์มาก ๆ เลยให้กับน้องโบคนสวยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาฟังความรู้สึกของลูกค้ากันค่ะว่ารู้สึกยังไงบ้างซื้อรถกับ Toyota อยุธยา แล้วก็ซื้อรถกับจูเลแล้วก็ทีมขายจูเลนะคะ
ค่ะรู้สึกดีมากๆเลยค่ะรู้สึกไม่ผิดหวังที่จองกับพี่จุเลค่ะ ส่วนลดก็เยอะค่ะของแถมก็ปังค่ะประทับใจมากๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วเซลล์บริการเป็นไงบ้างคะ
บริการดีค่ะติดต่อลูกค้าตลอดเลยค่ะให้ความใส่ใจค่ะ
ให้ความใส่ใจน้องโบรู้สึกแบบว่า happy ใช่ไหมคะ
happy มากค่ะ
ถ้าสมมติน้องโบมีโอกาสแบบว่ารวยๆปังๆ จะซื้อรถเพิ่มอีกคันนี้ยังจะเลือกพี่คนเดิมไหม
เลือกคนเดิมค่ะยังไงก็พี่จุเลค่ะ
น่ารักมากเลย
ค่ะ
love love นะคะ ยังไงพี่ก็ขอให้น้องโบใช้รถคันนี้เฮงๆรวยๆปังๆ ที่สำคัญนะคะรถสวยเหมือนคนซื้อเลยค่ะ สีแดงแรงฤทธิ์นะคะเฮงๆนะคะถูกรางวัลที่ 1นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใครที่สนใจรถนะคะ เห็นลูกค้าจูเลนะคะ ตัวจริงเสียงจริง การันตีด้วยตัวเองนะคะ ว่าบริการดีจริงยกมือให้เลยค่ะ ดีจริงไหมคะน้องโบ
ค่ะจริงๆค่ะ
โอเคค่ะ ยังไงนะคะน้องโบสุดท้ายและท้ายสุดพี่จูเลขออนุญาตนะคะนำคลิปนี้ไปลงสืบออนไลน์หน่อยนะคะพี่ขออนุญาตแล้วนะ
ได้เลยค่ะ ค่ะ
<laughs> อันนี้เดี๋ยวจูเลจะลงให้ลูกค้าดูว่าดูรีวิวของจูเลว่ามีการส่งมอบจริงรับรถจริง แล้วก็ว่าเซลล์บริการดีจริงลูกค้าประทับใจนะคะ ทุกคน
ค่ะ
ค่ะ love love ค่ะลูกค้าจูเลนะคะ ทั้งสวยทั้งปังแล้วก็น่ารักมากๆเลยรถก็สีแดงแรงฤทธิ์นะคะ เราจะเป็นช่อดอกไม้ธรรมดาไม่ได้นะคะนี่ค่ะต้องสวยปังเวอร์วังอลังการแบบนี้ แล้วก็ห้องส่งมอบของเรานะคะ สุดปังมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะ พี่จูเลขอมอบดอกไม้สวยๆให้น้องโบคนสวยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ห้องส่งมอบเป็นไงบ้างคะ
ดีค่ะสวยมากค่ะหรูหราทันสมัยค่ะ
สวยมาก หรูหราใช่ไหมคะชอบเลย
ค่ะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราพาน้องโบนะคะเดินดูรอบรถแล้วก็เดี๋ยวอธิบาย
<laughs>
option รถ Fortuner ของเรานะคะ โอเค ขยับรถแบบขับรถไปข้างหน้าหน่อยนะคะเรามีเซอร์ไพรส์ ตอนนี้นะคะจูเลก็ขยับรถเรียบร้อยแล้วได้องศาที่สวยงามมากๆน้องโบเดี๋ยวมาดูรถรอบคันกันค่ะดูสีรถ
ค่ะ
ดูรถสีรถให้เรียบร้อยนะว่ามีรอยถลอกปอกเปิดอะไรไหม อันนี้ก็จะเป็นกันสาดเนาะ
ค่ะ
แล้วก็รถรุ่นนี้จะเป็นประตูท้ายไฟฟ้านะคะ
ค่ะ
แต่พี่เดี๋ยวรอบๆดู ประมาณนี้ดูสีมีรอยอะไรไหมเอ่ย
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีใช่ไหมโอเค
สีสวยมากค่ะ
ใช่โอเค ได้แล้วก็เดี๋ยวพี่พาโบน้องโบเปิดประตูท้ายไฟฟ้าไปยัง มันจะมีสองแบบนะกุญแจเนี่ยเราสามารถเปิดประตูท้ายตรงนี้ได้และใช่แบบกดตรงนี้แล้วก็
อ๋อ แบบ ค่ะ
หรือว่าจะเปิดอย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวพี่เปิดให้ดู
ค่ะ
เซอร์ไพร
ค่ะ
ส์ <laughs> อันนี้พี่ขอแสดงความยินดีกับน้องโบด้วยนะคะจัดให้หนักๆจัดเต็มไปเลย
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะชอบมากเลยค่ะ
ชอบไหมคะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs> โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวถ่ายรูปกับพี่หน่อยถ่ายรูปกับพี่หน่อย
น่ารักมากเลยจ้ะพี่เลหนูชอบมากเลยหนูรู้สึกไม่ผิดหวังเลยที่หนูเลือกพี่เลอะแบบว่าถ้าเป็นที่อื่นเขาคงไม่มีอะไรที่ทำให้ขนาดเนี้ยค่ะ
ใช่ไหมเมื่อกี้พี่เห็นเรา
อะ
นิ่งเลยพี่นึกว่าตกใจหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ไม่ หนูกำลังตื่นเต้นอยู่ตอนนั้น
ตกใจเหรอตื่นเต้นอยู่
ค่ะ
เมื่อกี้นิ่งมากเลยอ่ะ
อ๋อ <laughs> ชอบจ้ะ
ชอบใช่ไหม โอเคพี่ตั้งใจทำให้มากๆเลยนะเนี่ย
ขอบคุณมากเลยจ้ะแบบอ๋อ
จริง แม่พี่ก็ตื่นเต้นด้วย
<laughs> ขอบคุณจ้ะ
ปลุกพี่แต่เช้าบอกว่าเอาดอกไม้มาหรือยังเอาดอกไม้ขึ้นรถหรือยังอะไรอย่างนี้
อ๋อ น่ารักมากเลยจ้ะ
กลับแล้วปิดตู้มแทนแทนแทนเดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์คุณแม่ที่บ้านต่อน้องโบ โอเค พี่ขอขอบคุณโบมากๆนะคะขอบคุณนะคะ ไปขับรถดีๆนะ เดินทางปลอดภัยนะคะ บ๊ายบาย ภารกิจเสร็จสิ้นสำเร็จค่ะ ลูกค้า happy ตอนแรกลูกค้าคือแบบ stun อยู่เนาะพี่บี stun อยู่ แล้วลูกค้าเคยมาพูดทีหลังว่าหนูกำลังตื่นเต้นอยู่พี่จูเลคือหนูแบบไม่คิดไม่ฝันว่าพี่จูเลจะทำให้ขนาดนี้ ถ้าหนูไปซื้อที่อื่นหนูคงไม่ได้แบบนี้เวอร์วังอลังการแน่นอน คิดไม่ผิดที่ซื้อกับจูเลเพราะจูเลเป็นสายเวอร์วัง คือลูกค้า happy จูเลก็ชื่นใจ ลูกค้าบอกว่าที่นิ่งไม่ใช่เลยนะ ไม่ใช่ไม่ดีใจนะ คือหนู stun อยู่ คือหนูตกใจ หนูไม่คิดว่าหนูจะได้อะไรแบบนี้น้องโบเขากล่าวมาแบบนี้นะคะ จูเลก็ happy วันนี้ภารกิจเราเสร็จสิ้นค่ะ